สวัสดีครับ บู้ครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศสดใสเนาะ ฝนบ่ตกยามเช้าฝนตกยามเช้ามาหลายมื้อแล้วครับสมบักอือบ่ได้เลยเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาสมดอกบักอือครับผสมเกสรดอกบักอือให้มันติดแบบ 100% นะครับที่บ่ต้อง ถ้าบ่มีแมลงเฮาก็สามารถสมเองได้นะครับเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดแนวใดไปเบิ่งกันเลยครับ รับขั้นตอนแรกเฮาก็หาดอกพูครับนี่ ดอกพูที่มีเกสรเนาะครับเนาะนี่มีหอดเผิงอยู่เนาะ เผิงมันก็มาเผิงบ้านผมมันหลายนี่ครับ ดอกพูที่มีเกสรครับบ่แม่นว่า ดอกพูที่ แมลงหรือว่าเผิงนี่เอาเกสรไปเบิดได้ครับบ่แม่น นี่เกสร มันสิเป็นขุยๆแบบนี้ครับ เป็นขุยๆเป็นผงๆเนาะ เอาแกะออกแบบนี้แหละครับแกะออกพยายามอย่าให้เกสรมันร่วงหล่น หรือว่าเหี่ยเสียทิ่มนะบัดที่นี่เขาก็ เอาไปหาอันดอกตัวแม่ครับ ไปครับ นี่ดอกตัวแม่เอ้า อันเพิงครับเพิงเขาไปผสมให้ เกสรเต็มอาญะนี่ เบิ่งเสียวสิผ้าผสมบานที่นี่ เห็นบ่ครับนี่เกสรตัวเมีย ปฏิว่าตัวเมียเป็นแนวใดนี่ครับนี่มันสิมีหน่วยนี่ หน่วยแล้วก็บานออกมาเฮามาเฮ็ดแต่เช้าจังซี่ล่ะครับ นี่คือเกสรตัวผู้ เอาผสมกันลงไปครับนี่ เอาต้วย เบาๆนะครับเพื่อให้ เกสรนี่ ทั่วกับอันเกสรดอกตัวเมียนะครับ นี่ครับ แต่ว่าอัน เวลาเราผสมนี่ มันสิบ่มีเสียงข้างเด้อ มันเหมือนคนสมกัน เข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้อง บานที่นี่เขาก็เลาะสมให้มันทั่วนะครับ สมให้มันทั่วเบิดมีเท่าไรสมให้มันเบิดมันก็สิจับทุกหน่วยบ่จำเป็นต้องรอให้มีแมลงมาสมให้นะครับครับหลังจากที่เฮาสมแล้วเบิดเนาะครับเนาะบัดสายๆมามันถูกแดดครับ ถูกแดดก็สิหบแนวนี้คือตัวนี้ผมผสมไว้เมื่อวานนี่เนาะสิหบเข้าแนวนี้ นี่ เวลาผ่านไปครับเวลาผ่านไป3 มื้อก็สิได้มันก็สิเหี่ยวลงแบบนี้ครับนี่ แบบนี้เลยนี่ครับพอเวลาผ่านไป7 ถึง 10 มื้อนะครับ ก็สิได้หน่วยประมาณนี้เนาะ สลัดจุกออกแล้วสิได้หน่วยประมาณนี้ บันที่นี่ ก็แถวมาตั้งขึ้นนี่ครับนี่ มันนอนอยู่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะนี่ ก็สิตั้งขึ้นจั่งซี้ไว้ มันจะงาม ตั้งขึ้นไว้แบบนี้มันจะงาม ก็ใส่เวลาบ่โดนเด้ครับพี่น้องผมก็จำบ่ได้คือกันมันจักมือหน่วยนี่ นี่ พอตั้งไว้มันก็สิเป็นวงกลมงามแบบนี้ครับนี่โว้ย มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแนวนี้ครับแต่ว่าเขาปล่อยให้ยังนอนอยู่แบบนี้นี่นอนแบบนี้เลยนี่ มันก็สิขึ้นมาหน่วยบ่งามครับมันก็สิเป้ก็สิเปียดไป เผลอๆเป็นโรคเปื่อยหนอนเข้าจุกเน่าครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ ตื่นแต่เช้าเท่าไรแฮ่งดีครับดอกผู้นี่ถ้าเกิด แมงไม้แมลงนี่มาเฮ็ดขูออกก่อนนี่ก็คือ มันสิบ่มีให้เฮาสมครับแมงไม้ที่มันบ่ได้มาผสมเกสรตัวเมียให้เฮานะครับ สำหรับพื้นที่บางพื้นที่แต่ว่าพื้นที่ของผมนี่คือมันสิมีเผิงครับพี่น้อง เทิงเผิงเทิงมิ่มบินจังซี่ล่ะนี่ครับ นี่ บ่ต้องย้านมื้อใดผมขี้คร้านลุกผมก็ให้เผิงมันสมให้นั่น แบบนี้เลยเพราะว่าพื้นที่ของผมนี่มันอยู่ใกล้ป่าเนาะใกล้ป่ามีป่านะครับป่า มันก็มีแมลงตามธรรมชาติ เป็นวิธีการง่ายๆเฮาก็ผสมเอาแบบนี้แหละครับสำหรับพี่ๆน้องที่บ่เคยสมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ